ชาวราศีพฤษภ กับดาวศุกร์ย้ายราศี ในวันที่ หก ถึงวันที่ สามสิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภ พบกับเรื่องราวของความสูญเสีย ในลักษณะของทุกขลาภ ลาภผลรายได้ที่ได้มา มักได้มาจากการสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง เช่น เงินทุพพลภาพ เงินจากการสูญเสียสุขภาพ หรือจากการเป็นคนพิการ เงินช่วยเหลือจากรัฐบาล เงินชดเชยจากการตกงาน เงินจากกองมรดก เงินจากพินัยกรรม หรือเงินที่ได้จากการประกัน จากสินไหมทดแทนเป็นต้น ดาวศุกร์ในภพมรณะ ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภ ผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นการต้องเลิกลาหย่าร้าง การไม่เข้าอกเข้าใจกัน หรือการต้องอยู่ห่างไกลกัน หรือบางคน มีเหตุให้ต้องอยู่ห่างไกลบ้านเกิดเมืองนอน การอยู่อย่างไร้ญาติขาดมิตร หรือขาดคู่ร่วมคิด ก็อาจทำให้ชาวราศีพฤษภ เกิดความเศร้าโศกเสียใจได้ในช่วงนี้ ในด้านที่ดี ศรัตรูจะแพ้ภัยไปเอง จะทำให้ชาวราศีพฤษภ มีโชคมีลาภจากสิ่งที่มองไม่เห็น มีโชคจากการได้มรดก หรือการได้รับรางวัล ให้ระมัดระวัง การทำอะไรเสี่ยงๆ ที่อาจก่อให้เกิดการเจ็บป่วย รวมไปถึงการมีโรคประจำตัว และอาจมีปัญหาในเรื่องของหนี้สิน